คณะเสียงป่นกุ้ง บี เอ็น เค ครับผมอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม เป็นคณะกลองยาวครับ
เริ่มทำนะครับ เริ่มทำก็จะใช้ชื่อเป็น บี เอ็น เค ครับผมย่อมาจากบ้านน้องกบครับ เป็นชื่อบ้านครับ
ทีมงานเนี่ยติดกลองยาวครับปนปนปนกุ้งก็เลย เอานามของเสียงป่นกุ้งครับผมก็ได้มาตั้งแต่วันนั้นเลยครับ ได้มาจากเสียงของกลองยาวและกลองลำมนาครับคือเราจะรวมตัวของกลุ่มนักศึกษาและก็นักเรียนนักศึกษานะครับที่มีใจรักศิลปะการแสดงวงกลองยาวอีสานนะครับก็เลยมารวมกลุ่มกันนะครับแล้วก็ทำวงนะครับผมทำวงขึ้นแล้วก็รับงานนะครับผมพอมีรายได้มาก็แบ่งปันน้องๆประมาณนี้
อ๋อ
เพื่อจุนเจือครอบครัวครับ อย่างน้อยแต่ละงานเราก็ได้ตั้งแต่สามร้อยถึงห้าร้อยบาทคือมันจะเป็นเสาร์อาทิตย์นี้คือต้องตกประมาณไม่ห้าร้อยก็พันประมาณนี้ครับผมคือคือต้องผ่อนค่าใช้จ่ายของพ่อแม่ไปเลยครับผมอย่างเช่นว่าไปงานมาได้ปุ๊บก็คือไม่ได้โทรขอเงินจากที่บ้านเลยครับคือตั้งแต่เดือนเมษามาครับผมจนถึงเดือนสิงหานี่คือคือไม่มีงานเข้ามาเลยครับ ไม่มีติดต่องานมาเลยครับ คือเงียบไปเลยครับ
อืม
จะเป็นหนักๆก็จะเป็นเอ่อค่าเครื่องปั่นไฟครับผมค่าเครื่องปั่นไฟของวงกลองยาวครับ พอดีเอ่อทางคณะเพิ่งไปซื้อเครื่องมาใหม่ครับผมก็ราวๆสักสองหมื่น เพื่อที่ว่าจะได้มาหางานช่วงเมษาพฤษภาช่วยในการเอ่อ ซื้อเครื่องปั่นไฟใหม่นะครับผมแต่พอไม่มีงานเข้ามาเลยก็คือหยุดชะงักเลยครับผม
คือเครื่องปั่นไฟนี้จำเป็นต้องใช้ครับ เพราะว่าใช้ผลิตกระแสไฟฟ้า เพราะว่า วงกลองยาวของเราเป็นวงกลองยาวประยุกต์ครับ จะใช้พวกเครื่องดนตรีที่มีไฟฟ้าเข้ามา
ครับผมอย่างเช่นพิณเบส
แล้วก็ เป็น แห่เคลื่อนที่ครับ ผมไม่ได้เล่นอยู่กับที่ก็เลยต้องมีเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าไปด้วยครับ จะไปกู้ยืม กู้ยืมมาซื้อก่อนครับ เพราะว่าซื้อมาแล้วก็หวังว่าจะมีงานแล้วก็จะได้เงินส่วนนั้นไปใช้คืนครับ แต่ว่าก็ ไม่มีครับ
แล้วก็เวลาที่ ทีมงานมาถามหางานประมาณนี้ครับผมก็คือลำบากใจที่จะตอบครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เคยคิดเล่นๆนะครับว่าอยากให้ วงกลองยาวหรือว่าวงดนตรีพื้นบ้านอีสานเราเนี่ยนะครับผมขึ้นสังกัดหรือว่าขึ้นทะเบียนนะครับผมกับหน่วยงานนะครับของภาครัฐไม่ว่าจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมหรือกระทรวงอะไรที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับอยากให้ขึ้นนะครับผมขึ้นแล้วก็จัดงบสรรประมาณงบประมาณมาดูแลครับผมแต่ละปีแต่ละปีเพื่อเป็นการส่งเสริมในการอนุรักษ์เผยแผ่และก็อนุรักษ์ไปด้วยครับผมอยากให้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับผมมาดูแลครับผม